สวัสดีค่ะ มิ้นค่ะ
สวัสดีค่ะฟ้าค่ะวันนี้ฟ้ามีคำถามอยากถามมินว่าถ้าฟ้ามีประกันชั้นหนึ่งและฟ้าอยากเคลมโดยไม่มีคู่กรณีฟ้าต้องทำยังไงบ้างคะ
ก่อนอื่นฟ้าต้องแจ้งนำรถเข้าซ่อมก่อนนะคะ โดยแจ้งศูนย์บริการที่จะนำรถเข้าซ่อม แจ้งรายละเอียดว่าเกิดอะไรขึ้น แล้วก็ต้องการจะนำรถเข้าซ่อมนะคะ แล้วก็ติดต่อบริษัทประกันภัยรถยนต์นะคะ แจ้งบริษัทประกันภัยที่ฟ้าทำประกันเอาไว้นะคะ แจ้งว่าต้องการขอเคลมเพื่อที่จะนำรถเข้าซ่อมนะคะ แล้วก็ต่อไปนะคะคือการขอเรียกเคลม ฟ้าต้องขอเรียกเคลมเราสามารถเคลมได้ทั้งคันเลย ไม่ว่าจะเกิดเหตุมานานแค่ไหนแล้วก็ตามนะคะ แต่ว่าข้อสำคัญคืออย่าลืมแจ้งวันเวลาที่เกิดเหตุให้ใกล้เคียงกับวันเวลาที่เราแจ้งเคลมให้มากที่สุดนะ เช่น ฟ้าแจ้งเคลมวันที่ 4 กุมภาแล้วเกิดเหตุวันที่ 3 กุมภาอะไรแบบนี้เป็นต้นนะคะ แล้วก็แจ้งว่าเฉี่ยวชนกับสิ่งอื่นที่ไม่มีชีวิต เช่น กระถางต้นไม้ เสาไฟฟ้าอะไรแบบนี้เป็นต้นนะคะ และเมื่อได้เลขเคลมมาแล้ว เราจะนำรถเข้าซ่อมเมื่อไหร่ก็ได้ แต่ว่าใบแจ้งเคลมจะมีอายุประมาณ 1 ปีนะคะ เอาเป็นว่าฟ้าต้องนำรถเข้าซ่อมก่อนที่ใบเคลมจะหมดอายุก็พอนะคะ ที่เหลือก็เพียงแค่นำรถไปเข้าซ่อมที่ศูนย์บริการที่แจ้งไว้นะคะ แล้วก็ยื่นพร้อมใบเคลม ทางศูนย์ก็จะให้เราเซ็นเอกสารเพื่อสั่งซ่อม ทางศูนย์ก็จะประเมินและนัดวันให้เราไปรับรถอีกทีนะคะ แต่หากการซ่อมจุกจิกนะคะ ทางบริษัทก็อาจจะแนะนำอู่ให้เราถือใบเคลมไปซ่อมเองนะคะ แบบนั้นก็จะสามารถรอรับรถได้เลย
อ๋อการใช้รถใช้ถนนนั้นมีโอกาสที่ทำให้เราเกิดอุบัติเหตุตลอดเวลาเลยนะคะ ดังนั้นนะคะผู้ขับรถต้องระมัดระวังในการขับขี่แล้วก็ไม่ประมาทในการขับรถนะคะการทำประกันภัยนะคะเป็นอีกหนึ่งช่องทางนะคะที่ให้ผู้ขับขี่มีความอุ่นใจในการใช้รถใช้ถนนนะคะ ขอบคุณค่ะ